สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
มายคราฟ Mod เดอะซิมค่ะ
เย
เย้
ค้รับวันนี้ครับก็จะมาทำอะไรกันครับคุณขวัญ
วันนี้เราจะมาแต่งงานกัน <giggles>
ใช่โดยการแต่งงานของเราเนี่ยเราจะเอามาทำตามที่น้องๆเขาคอมเมนต์มานะครับซึ่งการทำตามน้องๆคอมเมนต์มาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราก็เลือกของเราแล้วก็ของคุณขวัญถูกป่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะเอาพยายามมา mix กันนะครับอาจจะไม่เหมือนโดยซะทีเดียวนะแต่โดยห่ลักๆเราก็จะเลือกตามน้องสองคนนี้นะครับ
อือฮึ ใช ค่ะ
ซึ่งข้อความทั้งหมดก็มีอยู่ตรงนี้แล้วเลือกน้องคนไหนก็มีอยู่ที่จอของคนคนนั้นนะครับมาดูได้เลยนะครับผมจะแปะไว้
โอเคค่ะใช่ ดูได้เลย คนนีๆ
ทางด้าน้ มุมนี้นะครับมุมไหน่ไม่รู้ล่ะมุมเนี้ย
ใช
โอเคก็เรามาดูนะว่าใครได้นะเราจะทักไปแล้วกันนะครับ
<giggles> อืม
นะแล้วก็บอกชื่อที่อยู่มาเดี๋ยวเราจะส่งของรางวัลไปให้นะครับส่วนใครไม่ได้
ได้ ๆ
part นี้ไม่ต้องเสียใจ part หน้ายังมีอีกแถมยังเป็น
ใช่ค่ะ
limited มากกว่านี้อีกนะจ๊ะ
ใช
แอบบอกแอบบอก
่ แอบบอก คืออะไรคะ
ก็
ลุ้น
เดี๋ยวดูเอาดีกว่านะครับ <laughs> ใช่
ๆอ๋อ รอดูนะคะ รอติดตามกันค่ะ อือฮึ
ตอนนี้เราก็จะแจกเป็นแค่แบบนี้ไปก่อนนะฮะแต่ว่ามันมี limited edition เฉพาะ The Sims นะครับ
ใช
สำหรับ่ รอบหน้านะน้องๆก็เตรียมเล่นกันไว้นะจ๊ะ
อิอิ
โอเคคุณขวัญเดี๋ยวเราไปที่นี่กันดีกว่าครับเราจะไป
ไปที่ไหนอะคะ
ที่โบสถ์นะครับซึ่งที่โบสถ์เราเนี่ยมีแขกรับเชิญรออยู่แล้วนะฮะ
โอเค
น้องๆคงอยากจะรู้ว่าเป็นใครผมขอได้ไหมฮะ
อะไรคะ
ผมขอร้ายได้ปะ
ขอร้าย
ใช่ร้ายได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้จริงป่ะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าผมจะร้ายสุดท้าย
รักสุดท้าย
ใส่คุณ
<giggles>
<laughs> เราจะเป็นรักสุดท้าย
อ๋อ
ของคุณ
เขารักตัวเองนะ
นะ
อุ๊ย ๆๆรู้เปล่า
อ่ะโอเคไปดีกว่านะฮะชุดแต่งงานเราพร้อมแล้วนะฮะ
โอเคเปล่าใช
เราจะทำการวับ3 2 1
่ 2 1
คุณกัน คุณจะรับคุณขวัญเป็นภรรยาของคุณหรือไม่ คุณสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ต่อเธอทั้งในยามสุขและยามทุกข์หรือไม่
รับครับ
คุณขวัญ คุณจะรับคุณกันเป็นสามีของคุณหรือไม่ คุณสัญญาจะซื่อสัตย์ต่อเขาทั้งในยามสุขและยามทุกข์หรือไม่
รับค่ะ
โอเคนะครับ ก็ขอให้ ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับผม เชิญเข้าห้อง swinging กันอย่างมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวมแหวนก่อน
เดี๋ยวๆ ๆใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น <giggles>
ขอเชิญทั้งสองคนสวมแหวนให้กันครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบพิธีแล้วครับผมก็ขอให้ทั้งคู่ครับผมใช้ชีวิตด้วยกันอย่างสมปรารถนานะครับผม
เจ ครับ
เย้
ครับ
เย้
เย
เย้ จุ๊บ
้
ๆ ๆ ๆ
จุบกันจุบกันขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวชุบกันด้วยนะอันนี้พูดเอง
จุ๊บ ๆ
เออขอเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวผมจุ๊บกันด้วยครับผม จูบเลยจูบเลยจูบโอ้โห
<laughs>
นะ รอมาเป็น10 ปีฮะ <laughs> ไม่ใช่
ในที่สุดก็ได้แต่งงานกันแล้วนะคะ
ใช่แต่งงานแล้วเดี๋ยวผมต้องทำตามหน้าที่เจ้าบ่าวก่อนฮะ
ค่ะ ไปขอ
พ่อแม่
โอ้
<laughs>
เอาทองไปพ่อ
เถื่อนจังเลย <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินสอดต้องให้ผู้หญิงครับผม
ลูกสาว อันนี้ไงพ่อ
อ๋อโอ
เออให้
แม่ผู้หญิง
เค
พ่อแม่ก็ได้
ให้พ่อแม่ผู้หญิง่ไงแล้วเสร็จแล้ว
ใช
โอ้ย
ลูกสาวเป็นของผมนะครับไปขวัญ <laughs>
เถื่อนจังเลยอะ เดี๋ยวไปไหว้คุณพ่อคุณแม่ก่อน
พ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่พี่กัน
ดูลูกสะใภ้ดิ
สวัสดีค่ะ กูขำหน้าแม่ แม่ทำไมสาวอ๊อจังเลย
แม่ใสๆไง
<chuckles>
คุณพ่อได้ทำหน้าตาไม่พอใจมาก
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คุณแม่ใส
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่นี่หน้าเด็กกว่าหนูอีกนะคะ
ๆนี่
<laughs>
แหมคุณขวัญดูแม่ผมสิครับ
เออ คุณแม่นี่อ๊อมากเลยนะพี่ อ๋อ หนูรู้แล้วพี่ได้ตามาจากใคร ตามมาจากคุณแม่นี่เอง
ได้จากใครอะ
นี่ไง ตาสีฟ้าเหมือนกันเลย
คุณพ่อตาตีอะสังเกตดู
อืม <laughs>
ไปดูภายนอกงานกันหน่อยไหมครับคุณบาทหลวงฮะเดี๋ยวจะพาไป เวทีแต่งงาน
อ๋ออ๋อโอเคครับผม เหมือนบาทหลวงเป็นแขกรับเชิญมากเลยครับ
<laughs>
จริงๆบาทหลวงก็คนจัดงานดิ
ใช่
นี่ฮะโอ้โหนี่เป็นซุ้มประตูเข้างานนะคุณบาทหลวง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนะให้รอดซุ้มด้วยสุดยอดเลยครับ
ใช่ ให้ลอดซุ้ม
นี่ฮะ แขกร่วมงานของเรานะเราตามกันมาตัดเค้ก
คุณกันครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผมกับภรรยาของคุณครับผม
ก็รู้สึกดีมากเลยนะครับที่ได้แต่งงานกับ คุณขวัญซี่
<laughs>
เขินน่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าโอ้โหผมรอเวลานี้มานานมากครับเวลาที่ได้ ป๋อมปั๊มนะครับ
ขอปั๊ม
ป๋อมปั๊มคือแบบมีความสุขไงป๋าปั๊มปั๊มปะดำปั๊มปั๊มอย่าง
<laughs> อ๋อไป
อ๋อ
งี้
ร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมครับ
เอ อ
เดี๋ยวเอาความคิดเห็นฝ่ายคุณขวัญบ้างนะครับผมคุณขวัญครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผมที่มีคุณกันเป็นสามีนะครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ก็คือเข้าใจไหมว่าแบบเราเพิ่งรู้จักกัน แล้วก็แบบปิ๊ง ๆ เขาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยผัวหนู <laughs>
โอ้โห
เล่งขัวตั้งแต่รู้จักกันเลยเนี่ยโอ้นี่เป็นความลับนะขนาดผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
<laughs>
ก็เลยแบบว่ารู้สึก ตื่นเต้นมากค่ะ ที่แบบว่าในที่สุดนะคะ คนที่เราเล็งไว้นะคะ ในวันนี้ก็ได้แต่งงานกันสักทีนะคะ ดีใจค่ะ <chuckles>
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมทั้งแขก้
เย <chuckles>
เอ๊
ไอ้ปรบมือดิว่าด้านล่างอ่ะ
คือแขกนี่ไม่สนใจเลยหันมาทางนี้สิ
ไม่ได้สนใจเลยจะกินเค้กอย่างเดียว
แต่ละคน โอเคถึงเวลาเราหั่นเค้กแล้วล่ะแต่ว่าดาบอะครับ
อ๋อเดี๋ยว
<chuckles>
ผมโยนดาบให้
ดาว
รบกวนพิธีกร
เอาไปหั่นเค้กครับ
ดาบมาแล้วคุณขวัญมายืนใกล้ๆผมฮะจะตัดพร้อมกันฮะ
อายืนใกล้ๆค่ะโอเคค่ะ
มันน่าจะตัดคอเจ้าสาวมากกว่านะดูดิ
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวตัดพร้อมกันฮะ 3
เอาเลยค่ะ ตัดเลยค่ะ
2 1
โอ๊ย <laughs>
โอเคแตกเลยครับ
โอ้กินหมดแล้วอะ
โอ้ <chuckles>
เค้กเค้กเค้กผมหาย
เค้กกระจายเลยอะ <chuckles>
เค้กกระจายเรียบร้อยถึงเวลาคุณขวัญต้องนี่แล้วแหละ
โอ้เดี๋ยว
โยนดอกไม้ใช่ไหมคะ
ต้องโยนดอกไม้
นี่ค่ะ
ใช่
พวกคุณคะรับไหมคะ จะโยนเลยนะคะ
โยนเลยฮะ
ไม่มีใครสนใจเราเลย ฟรึบ โยน
แสดงว่าโอเคผมรับได้ครับผม
โอ้
<laughs>
คัชชาแต่งงานต่อไป
ใช
โอเคขอบคุณมาก
่
มันไม่ได้มีความสนใจด้านตัว
<laughs>
แม่คุ้มครับผมเป็นทั้งอะไรนะ
เป็นทั้งบาทหลวง
ทั้งบาทหลวง
บาทหลวงใช
พิธีกรแถมเป็นคน่รับดอกไม้ด้วยนะ
ต่อ รับดอกไม้มา
<giggles>
ครบจริงๆ
ครบคุ้มก่อน
นะคัชชาเข้ามาครบเครื่อง
<giggles>
<laughs> คัชชาครับ คุณคือ The Face
<laughs>
<laughs> คุณได้ทุกบทบาทจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะย้ายสถานที่กันอีกรอบนึงนะครับเราจะไปปาร์ตี้กันนะครับที่
ใช่ ใช่แล้ว
ริมชายหาดนะอย่างที่น้องๆก็คอมเมนต์มาของผมนะครับซึ่ง
ครับผม
ไอที่คอมเมนต์กันมาเนี่ยที่เราเลือกเนี่ยครับมันก็จะแบบผิดแปลกไปจากที่น้องก็คอมเมนต์นะเพราะว่ามันต้องเอาทั้งของสองคนมารวมกันไง
อือฮึ ใช
มันเลยแบบ
่
พิลึกพิลั่นไปหน่อยนึงนะฮะแต่เราจะขึ้นให้ดูนะครับว่าใครได้ของเรา
<chuckles> ค่ะ
นะครับโอเคไปแล้วเจอกัน
โอเค
นี่คือที่จัดงานปาร์ตี้ในยามค่ำคืนของเราใช่ไหมคุณขวัญ
ใช่แล้วค่ะ
นี่มันคือชายทะเลชายหาดชายเกาะนะซึ่งชายเกาะ
นี่
<laughs> ซึ่ง map นี้เราก็ไม่ได้เป็นคนสร้างเองอีกแล้วนะครับนะเราก็ไปเอามานะไปโดเขามานะครับอันนี้ก็เป็นงานปาร์ตี้ของเรานะครับเป็นปาร์ตี้สละโสดนั่นเองนะจ๊ะทุกคนนี่ยืนหลับกันหมดฮะเพราะว่าตอนกลางคืนเขาอย่างเงี้ยแหละฮะเขาขี้ง่วงนอนไง
<chuckles> ใช่ก็ ใช่ค่ะ <chuckles> อ้อ ใช่ ขี้ง่วงนอน <chuckles>
หลับในกันหมดนะฮะนี่คนมาเลี้ยงงานเลี้ยงเราเยอะมากนะครับ
ใช่
ส่วนคุณกชาเขาไปทำภารกิจเขาแล้วฮะ
<chuckles>
บาทหลวงของเราไม่มางานเรานะวันนี้
ใช่ <chuckles>
<laughs> โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีคุณขวัญก่อนอื่นเราต้องมาดูในงานเลี้ยงของเราดีไหมนะครับว่ามีอะไรบ้างดูสิมีพวกอาหารนะฮะผมขออนุญาต
ใช่ค่ะ อาหาร เต็มไปหมดเลย
เหยียบบนโต๊ะนะครับ
<chuckles>
นี่ครับมีขนมปังมีไก่2ตัวเชียวนะมีฮันนี่
โอ้โฮ
น้ำผึ้งนะครับมีคุกกี้แล้วก็นม
ว้าว อื
นูโดล
ม
เบคอน ผลไม้โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ
น่ากินทุกอย่างเลยอะค่ะ
ใช่แล้วนี่ก็แบบผลไม้ที่น้องของผมเขาขอมาไงครับเนี่ย
อ๋อ
เยอะแยะ
อืม แครอทเนาะ แอปเปิลคงแอปเปิลเขียว
ใช่เห็นไหมเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอะน้องเขาบอกนะฮะ
อ๋อ
เราก็เลยเตรียมผลไม้มาให้เยอะแยะมาก
<chuckles>
ส่วนด้านนี้ก็จะทำลายสุขภาพนะฮะเป็นเบียร์
แล้วก็มีกาแฟ
แล้วก็เป็นชา
ชา
แล้วก็มีขนมหวาน
อืม คุกกี้ <chuckles>
นะฮะรู้สึกว่าสาวคนนี้จะชอบกินขนมหวานมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเขายืนนอนข้างขนมหวานกันเลยทีเดียว
<chuckles>
นี่เป็นรีสอร์ทของเราผมว่าน้องๆนี่คงอยากจะดูรีสอร์ทนะฮะว่าเป็นยังไง
ใช่
นะข้างนอกแต่มืดนิดนึงไปไหนแล้ว ลูกน้องผมหาย
ลูกน้องคุณอยู่ข้างบน
นี่ ลูกน้องผม
ลูกน้องเราหาย
นะฮะวันนี้เราจะไปด้วยบาร์บีคอนนะครับที่เขาเป็นดราม่ากันอยู่
<chuckles> เดี๋ยวเราเสกใหม่แป๊บหนึ่ง
<laughs> เราจะไปด้วยดราก้อนนะครับเป็นดราก้อนแบบ
บาร์บีคอน โอเค
ไม่รู้ว่าเป็นดราก้อนหรือว่าเป็นตะขาบกันเนี่ย
<laughs> เหมือนตะขาบมากกว่า ดูสิเราขี่อะไร
คุณขี่ไดโนเสาร์นะฮะ
เราขี่อะไร เราขี่ไดโนเสาร์นั่นเอง อ้อ
ใช่ นกยักษ์นะสมัยเด็กๆผมเรียกเขานกยักษ์
อ๋อ
โอเคเราจะพาเขาไปดูดีกว่าฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเรือใบนั่นเอง
ใช
นะเป็นท่าเรือนะฮะโอ้โหดูดิมีคนยืนกระโดดกระโดดกันเต็มฮะ
่ งุ้ง
นี่ก็จะเป็นท่าเรือนะฮะสำหรับที่คนจะกลับบ้านเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นเรือตรงนี้กลับบ้านแหละฮะ
งิ้ง อ๋อ ใช่ ๆ ๆ
ตรงนี้เป็นประภาคารนะครับ เราขอขึ้นไปดูบนประภาคารหน่อยสิ
ดูฮะ ปลาวาฬ
น่าจะขึ้นไปได้นะเราไปดูที่ประภาคารดีกว่าขวัญ
โอเคค่ะ
เราจะขึ้นไปดูดาวบนประภาคาร เดี๋ยว
<chuckles>
ดูเสียงนี่ฮะ เสียงสัตว์ขี่
เสียงอะไรอะ เสียงน่ากลัวมาก
หมดไหม ขึ้นไปดูกันฮะ
ไป ขึ้นข้างบนแป๊บ
ระวังตกนะฮะไม่มีราวบันได
<chuckles>
อาจจะตกลงไปเจ็บปวดได้
จะพยายามเดินดี
โอ้โหนี่มันเห็นสุดลูกหูลูกตามากขวัญเราสามารถเห็นวิวจากตรงนี้ได้ด้วย
ๆ นะคะ โอ้โฮ ดาว
ใช่
ที่รักคะ
ค่ะ
ดาวค่ะ
แล้วไงฮะ ดาวน์ซินโดรม
<laughs> ไม่รู้ คิดมุกไม่ทัน
ใช่มุมนี้สวยงามมากไม่รู้คนไปไหนหมดนะครับ
คนหลับอยู่
คุณขวัญผมจะมีอะไรจะบอกครับ
อะไรคะ
ถึงงานแต่งงานเราเนี่ยมันจะแบบเล็กๆไม่ค่อยหรูเท่าไหร่นะฮะ
อือฮึ
แต่ผมก็อยากจะบอกให้คุณรู้อีกอย่างหนึ่งนะฮะว่า
อะไรคะ
บอกให้รู้ไว้ <laughs> หัวใจรักหญิงถุย
<laughs>
นะฮะอ๋อ
ไม่เคยทอดทิ้ง <chuckles>
ให้ใครเสียใจนะฮะโอ้ไม่ใช่แล้วฮะผมก็อยากจะบอกว่านะฮะถึงว่าเราจะมีอะไรกันแบบว่าเนี่ยแต่งงานกันแบบงานกระจุกกระจิกเล็กๆอย่างนี้นะฮะแต่คุณก็คือหนึ่งในหัวใจของผมนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อา <chuckles> เขิน
<laughs> ครั้งนี้ไม่มาแบบมุกเสี่ยวนะครั้งนี้มาแบบจริงจังนี่คือน้องคอยพูดนะ
อ๋อ อ๋อ โอเค
<laughs> แต่ที่จริงบทมันดีกว่านี้ฮะแต่ผมจำบทไม่ได้อุตะนะฮะประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
<chuckles>
นะฮะอันนี้คือน้องที่ผมได้รับเลือกมาต้องขอบคุณเครดิตทางด้านนี้ด้วยนะครับนะ เขาอุตส่าห์สร้างให้เรา
ว้าว
โอเคไปดูรอบเกาะกันก่อนขวัญ
ได้ค่ะ
คืนนี้เราก็ดูดาวบนนกกันดีกว่านี่ ดาวสวยมากคุณขวัญ
สวยมากๆค่ะ
เริ่มเช้าแล้วเดี๋ยวรีบดูเร็ว
ดูแล้วนี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นพอดีโรแมนติกกับพี
ใช่เฮ้ยเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นบนนี้ดีกว่า
่ อาโอเคบนยอดเขาหิมาลัย
นี่
ตรงเนี้ยเหรอ
เออบนต้นไม้นี้นี่
โอเคได้
ดูสิ
อุ๊ยพระอาทิตย์กำลังขึ้นน่ะ
พระอาทิตย์แรกเริ่มเป็นสัญญาณของวันใหม่นะฮะพวกเราแจ่มใสเหมือ่นนกที่ออกจากรังทุย
ใช ตึ งๆๆๆ <chuckles>
เพื่ออะไรคุณขวัญครับผมอยากจะถามคุณขวัญหน่อยครับ
อะไรคะ
คุณขวัญมีไขควงไหมครับ
มีค่ะ
จริงเหรอฮะงั้นผมขอได้ไหมฮะ
ใช่ ได้ๆ
ผมจะเอามาไขจอครับ
ไขจอ
ขอใจไงโธ่ ขวัญนี่ไม่ยอมขวนเลยโอ้เงียบทำไม
<laughs> สตันสตันกำลังนึกอยู่อะไรวะเธอ
เออ นะ
รู้เปล่าโดนแดดทำให้หน้าดำนะ
อ๋อรู้ดิ
อืมเจอแดดแรงๆอะทำให้หน้าดำนะแต่ว่าถ้าเธอเจอเธอจังๆอะทำให้หน้าแดง
<laughs> ว้ายตายแล้วลิ้นพันเหรอจ๊ะ
<laughs> ลิ้นพันน่ะเขิน
<laughs>
<laughs>
คือไม่ได้เขินมุกนะฮะเขาเขิน <chuckles> เขินพูดผิด
<chuckles> ใช่เขินพูดผิด <chuckles>
นี่มาดูตรงนี้ดีกว่าครับนี่
อะไรเหรอ
ที่เราลงมาข้างล่างนี่จะเป็นชานเมืองนะคุณขวัญ
อุ๊ยทำไม NPC เขาทำอะไรกันตรงนั้น <chuckles> ไปรุมกันอยู่ตรงประตูนี่ไง
ไหนตรงไหนฮะ
เขามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันหรืออย่างไรเธอดูสิ
นี่ไง จะแย่งห้องพักกันอยู่เพราะตอนนี้แบบ high season คุณดูดิมีคนเดือดร้อนมาก
เออมีเรื่องทะเลาะวิวาทมากอะ
ใช่เพราะว่าเขาจะอยู่บ้านนี้เอ้ยเธออย่ามาเอ้ยฉันก็อยู่มีปัญหาไหมล่ะตบกันไหมล่ะอีหนู
<laughs> <laughs>
ตีกันอยู่ฮะ
โหดจังเลยอะ
เออตรงนี้จะเป็นชานเมืองนะคุณขวัญ
ตรงนี้มันเป็นโรงบาลนะคุณ
จริงเหรอไหน
นั่นไงโรงบาลป้ายโรงบาล
อ๋อโอ้สงสัยคนป่วยเยอะฮะ
ใช่คนป่วยเยอะ <chuckles>
นี่ไง
เขาอยากกินเค้ก
บอกว่าสามารถจะกินเค้กได้ที่นี่
นี่
แต่เราต้องจ่ายตังค์เขาด้วยนะ
กินเลย ไม่รู้กินแล้ว <laughs>
เขาบอก ถูกมาก
อ๋อ
ใช่ตรงนี้เป็นเขตชานเมืองไปเราไปดูต่อฮะทางนี้มันขึ้นมาทำอะไรฮะเนี่ยเราลองเดินขึ้นดูดีกว่าใช่จะลองเดินขึ้นดูฮะ
จึ๊บ โอเคเปล่า
มันคืออีหยัง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสวยดีนะ
ใช่โอ้ยเป็นหอสมุด เล็กๆน้อยๆให้เราได้นั่งอ่านหนังสือแล้วก็เข้ามาสู่ธรรมชาติเบาๆนี่ผมบอกอยู่นี่
อืม อุ๊ยมีธรรมชาติ อ๋อ
มากินมาตรงสระน้ำนี่
อุ๊ย
เขามีเบียร์ให้เราด้วยนะเนี่ยเบียร์นะครับ
อ๋อตรงนี้มีสั่งเบียร์ได้
เขาบอกว่าห้าไอรอนแลกเบียร์
ไหนอะ
ไม่ครับ
ไม่มี <chuckles>
เบียร์สงสัยของหมดนะคนเยอะ อ้าวลูกลูกไปขึ้นลูก
ลูกเราหายอีกแล้ว
อยู่นี่ไงเนี่ยโอ้โหขวัญตาบอดป่ะเนี่ยความรักทำให้คนตาบอดนะนี่
ไหน <chuckles> อ๋อลูกแม
โอ้ไม่ไหว่
แม่คิดว่าลูกหายไปไหน
แม่ ทางนี้จะเป็นแหล่งธรรมชาตินะโอ้โห
เป็นป่าแล้วตรงเนี้ย
งดงามธรรมชาติมากลงไปดูสักหน่อยนี่ตรงนี้เป็นถ้ำเล่นขวัญเข้ามาดู
ว้าว ลับๆในดงหญ้า
เอ๊ะดูมันเป็นแบบติดถ้ำจริงๆด้วยมี NPC มาดูเขาอาบน้ำเร็ว
เอ้ย อาบน้ำเหรอ
<laughs>
ขอดูหน่อย
อืมตรงนี้เป็นถ้ำลับคุณขวัญ
มืดตื้อ
ใช่มืดเกินนะฮะออกดีกว่าออกนี้ออกทาง
ไปออกทางนี้เลย ออกทะลุนงทะลุน้ำเอ๊ะ <laughs> เจ็บ
คุณขวัญทำแล้วเป็นมาริโอแล้วหัวมุม
เจ็บ <laughs> เอาหัวโหม่งหินออกมาแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะพี่กันแดงๆตรงเนี้ย
อันนี้คือที่รับสัญญาณนะผมว่า
ป้อมปราการอ๋อเสาทูเหรอ
ใช่เสา
<laughs>
ก็เป็นโรงแรมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงแรมกันดีกว่า คุณขวัญรู้ไหมครับ
รู้อะไรคะ
ถ้าผมตายไปเนี่ยผมอยากเป็นผีมากเลย
ทำไมอ่ะ
ผมจะเป็นผีมาอยู่กับคุณนะ
อือหือ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ผีรักทุกเธอครับ
เผลอรักทุกที
<laughs>
<laughs>
แล้วคนนี้เขาร้อนมากเลยไงเนี่ย
อุ๊ยร้อนเล่นน้ำเขาบ้างดีกว่า
เหมือนเขาจะร้อนจนเลือดลด16แล้วนะ15แล้วนะ 14แล้ว
เขาเจ็บไง
แต่เขาร้อนไป
เดี๋ยวเขามาช่วยแล้วเป็นไงเธอโอเคไหม
ขวัญ โอ้โหสาวๆที่นี่สวยมากคุณขวัญ
อะไรอะไร
สาวๆสวย
อะไรอะไรสาวสวยอะไร
ไหนดูหนุ่มๆดิหนุ่มๆคุณขวัญ
พูดจาดีๆ <laughs> ไม่เอา
นี่คุณจีบคนนี้ดิ <laughs> โคตรแก่
ไม่เอาเขารักคนนี้คนเดียว
ว้ายตายแล้ว
เขารักคนหัวเขียวคนเดียว
ใครวะ
ใครอะหัวเขียวๆเนี่ย
<laughs> คนหล่อ
อ๋อ
นี่ห้องสอง ห้อง2B นุ้ย
2B
วิวสวยงามมาก
โรงแรมจริงๆด้วย อือฮึ
เป็นวิวที่สวยงามมาก คุณขวัญครับ
คะ
ผมนี่อยากให้คุณเป็นเซเว่นมากเลยอะฮะ
ทำไมอะ
ก็เพราะว่า รักเธอคนนี้24ชั่วโมง
<laughs>
เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
วู้วู้ <giggles>
ใครร้องเพลงแกงส้มเฉย
เธอ
ว่า
เราไม่อยากให้มีเขาดาวเลยอะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้มีแค่เขากับเธออะ
เขากับเธอเหรอผมงอน
<chuckles> เอ้าก็เขากับเธอไง
ต้องมีเขาคนเดียวสิ <laughs> เอานะครับผมจะโดดลงน้ำแล้วคุณขวัญ
<laughs> เอาจริงดิที่รัก
สามสอง
มันสูงมากเลยนะ
หนึ่ง ผมจะเป็นผีเอง <laughs> ผมกำลังว่ายน้ำไปครับ
พี่กัน
ฮะ
หนูรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะพี่กันคะ
อะไรฮะ
บ้านพี่กันมีกระทะไหมคะ
เอาทำอะไรฮะทอดทองแดงกระทะทองแดง
ถามว่าบ้านพี่กันมีกระทะไหมตอบว่ามีหรือไม่มี
<laughs> อืม มีครับ
งั้นเราไม่ไปบ้านพี่กันแล้ว
ทำไมฮะ
เรากลัว
เพราะกลัวโดนทอดทิ้งเราเล่นไปแล้ว
<laughs> จริงไหมเนี่ย
จริงเฮ้ย มีลานโบตรงนี้ด้วยโอ้เห็นโบลิ่งอยู่นี่นี่มันนี่
ไหนลานโบ
นี่ครับโบลิ่งฮะ
เฮ้ยนี่ลานโบลิ่งเหรอ
ยังมืดอ่ะลานโบมืด
ว้าว <chuckles>
นะ ลานโบ
บึ้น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 เพลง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 แอะ
บ้าเหรอ อะไรคุณขวัญวะ
<chuckles>
ไปดีกว่า
เป็นลูกบอลไงเป็นลูกบอล
คุณขวัญเขา ไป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 เราไปที่อื่นกันนะฮะไหนคุณขวัญจะพาไปดูบ้านไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยว
ลูกหนู
บ้านอยู่ไหนฮะ
ลูกจ๋า ตามมาค่ะ
ไป
ตามมาตามมา บ้านของเรา อยู่ทางนี้
ไหนฮะ
นี่ไงหลังนี้ หลังสีฟ้านั่นแหละใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปลงตรงบันไดตรงนี้
เนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วก็ค่อยขึ้นบ้าน โอเค ขึ้นบ้านกันเถอะค่ะ
Go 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 อันนี้เป็นบ้านพักต่างอากาศ
มามามา ใช่
Sky View Restaurant ถ้าทำให้เนียนนี่น่าจะเอานี้ออกนะ
<laughs> <laughs> ลืมเอาออกโทษที
โอ้อันนี้เป็นแหวนของผมกับของคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จริงเราควรจะใส่ติดตัวไว้แต่ไม่เป็นไรฮะบ้านรวย <laughs>
บ้านรวย
นี่แล้วก็ตาตัวน้อย
มีกล้องให้ส่องด้วยนะ <chuckles> นั่งแต่งหน้าเหรอ
ๆใช่ มีเปียโนมีอะไรอีกฮะมีแค่นี้
มีแค่นี้ค่ะกล้องส่องดูดาวได้นะคะ
มีกล้อง มันส่องดูดาวที่ไหนคุณขวัญมันกล้องถ่ายรูปคุณขวั
<laughs>
ญ คุณไม่เห็นที่บีบชัตเตอร์เนี่ย
ก็อันนี้เอาไว้ถ่ายรูปวิวดาวไง
คุณนี่ไปเรื่อยไป
<laughs>
โอเคนอนแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่า
อ้าวตัวเองนอนแย่งที่เขาอีก
ครับฟิงไปคุณขวัญเราไปกระโดดน้ำตายกันดีกว่าคุณขวัญ
โหดจุงเบย
เพื่อเป็น สัญญาณรักของสองเรา
โอเคค่ะ
เราจะขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดแล้วโดดลงมานะครับ
โอ้โห
เพื่อ แสดงความรัก ความห่วงใย ตรงไหนดินขวัญ ลาก่อนนะลูกโลกนี้เราจะไม่เจอกันอีก เอาละฮะทางนี้เลยฮะ สาม สองหนึ่งลุย
<laughs>
<laughs>
ตกตายไวมาก
เดี๋ยวแต่คนกระดูกโอเคเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านครับเย้
เย้
คุณแกน คุณจะรับคุณขวัญเป็นภรรยา
เดี๋ยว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 
หรือไล่
คัดคัด
คุณกัน
คัด
ทำเสียงอย่างนั้นด้วยอะ คุณกัน
คุณขวัญ คุณจะรับคุณกันเป็นภรรยาเดี๋ยว
<laughs> เป็นสามีดิ
อ๋อเหรอ
เออเป็นภรรยา
โอเคครับขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวสวมแหวนให้กันครับ
<laughs> จูบจะจูบเหรอ
<laughs> คุณกันคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่เอ้ยกูเป็นผู้ชายดิแป๊บนึง
เกลียดเกลียดเสียงว่ะ
<chuckles> คุณกัน
คุณเกิน <laughs>
เกลียดมาก
ไม่เป็นแบบ พิธีกรเขามี acting เยอะครับผม
อ๋อ
ปิ๊งปิ๊งเขาตั้งแต่แรกแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยผัวหนู <laughs> ปิ๊งปิ๊งเขาตั้งแต่แรกแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่าคนเนี้ยผัวหนู
อ๋อ
<laughs>